ตั้งแต่มาทำงานกรุงเทพวันแรกเลยพี่น้อง
เอาจังซี่บ่ต้องเว้าดอกลงไล่ก่อนจังระบาย
ยาวมากแล้วทีนี้โอ้โหทั้งพูดทั้งร้องไห้เลยแม่ก็ร้องไห้ตามแม่แบบ
มือรุ่นจังเว้าบ่ต้องเว้ามื้อนี้สิไปแล้วได้เวลานอนแล้ว
เอา ชีวิตก็สู่ค่ะแต่
เอา
มันดึกแล้วดึกแล้วเดี๋ยวสิ6
แม่ก็
ทุ่มแล้ว
คัดกัน
ว่า สิ 6 ทุ่มแล้ว
อันคัดกันมาคัด
แม่สิกลับไปนอนขอนแก่นบ่มื้อนี้หรือว่านอนที่
อันวันนี้วันเกิดพ่อ
นั่น
โอ้
เออ
โอ้แม่จะมอบของขวัญให้พ่อ
อ๋อ
นั่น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 
โอ้ย
แม่ยัง
พี่น้องคะวันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันเกิดพ่อแล้วคืออะไรจะมีอะไรยังไง
เอาเด้อ ไล่ตังมาดูไล่ตังมาดู ไล่ตัง
พ่อเทดอกกุหลาบเออแม่เทดอกกุหลาบจักดอก
ไหม จะ ได้กี่ดอกวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อยังก่อว่างได้ก่อนมื้อนี้มื้อยังก่อน
วันนี้วันเกิดพ่อลูกอันแม่ชวนว่าจะนอนขอนแก่นจะกลับไปหาน้องไหม
โอ้
เพราะว่านางไปนอนกับแม่เพราะว่าพรุ่งนี้นะแม่จะพานางไปทำสวย
โอ้
สวยอะไรพี่น้องแต่สวยอย่างแต่ว่าหน้านางสวยแล้วแหละ
อืม
เออแม่จะไปทำอะไรให้นาง firm ขึ้นเออผม
เออไปซับผมซะยัง
เราต้องเอาเขาทำให้แบบสวยขึ้น
เออฮู้อยู่ฮู้อยู่เรื่องลูกวันนี้เรื่อง
อาจจะใช่
เออเรื่อง
พ่อได้บัดนี้
เรื่องพ่อก็คือว่าวันนี้วันเกิด
พ่อก่อน
วันเก
ก็เลยิว่าเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ดอก
ด
โอ้โห
เออ
ว่าเป็นสิพาพอนั่งสมาธิตัวค่ะ
โอ้ยปีกายนี่บ่ได้จักดอก
อุ้ย
ว้า
แม่จำได้เลยปีที่แล้วอ่ะ
โอ้
ใช่
ฟังเอา
แม่จำได้เลยแม่ก็เลยว่าวันนี้แม่ลุ้นมาถึงวันเกิดปีนี้มันจะเป็นยัง
เออ
ปีกายนี่ไฟไหม้ดากแม่
ไง ใช่ แล้วก็
สถานการณ์
ตอน วันวาเลนไทน์ก็เหมือนกัน
แม่ก็บ่ได้จักดอก
นี่
แม่ก็บ่ได้อีกแหละ
แล้วติ
วันวาเลนไทน์ซื้อกุหลาบให้แม่เนาะไปขอนแก่นซื้อกุหลาบแม่เก็บไว้อยู่กุหลาบ3 ดอกแล้วแม่เก็บไว้อยู่
โอ้ได้กุหลาบได้สามดอก
อัน 3ดอกคืออะไรลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออ โอ้ พอมาสิ
เอาบูชาแล้วพ่อ
เอาสิเอาสิ เอาสิไป
นายเนาะ
ไป
ปะปะแล้วปะแล้ว
ไปใส่
จังว่ากันจังว่ากันไปลุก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 มันดึก
ไปใส่
พ่อเดี๋ยวลูกยังอยู่นี่หนูสิไปนอนไสพ่อ
แล้ว มันดึกแล้ว โอ้ย
ลูกสาวก็อยากบ่มีห้องนอน
ความเข้าใจเนาะ
เฝ้าดังเฝ้าหาเงินหลายๆมาสร้างบ้านสร้างโดมให้พ่อ
แล้วพ่อก็บอกป้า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 แล้วส่วนแม่แล้วหนูได้หนูสิไปนอนอยู่แถวบ้านนี้คุณย่าก็ปิดประตูแล้ว
เออ ไป
คุณย่าปิดประตูแล้วตาย
อยากกับพี่ประตูแล้ว
โอ้ยลืมว่าลูกสาวไปนอน
สงสารจัง ไม่แต่ความเข้าใจว่าให้แม่พากลับไปนอนขอนแก่นกับน้อง
หนูก็เข้าใจว่าแม่สิกลับขอนแก่น
ใช่เพราะว่าแม่ออกมาทำกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าวันนี้แม่ขอนะวันนี้วันเกิดพ่อ
เฮ็ดได้บัดนี้
เอ
โอ
อ๋อ
อ
หนูก็
้
เอื้อยไปนอนกับ
นอนหน้าห้องนั้น
กระเทียพ่อแจกจักดอกสองดอกจักดอกนี่สันนะ
หนูบ่
จะลืมว่าอาทิตย์หนึ่งมี7 มื้อเด้อ
คุณนายเขามี4 คนเนาะ5 คน
อันนั้นนะ
ก็มีคุณนายที่1คุณนายที่ 1.1 คุณนายที่ 2คุณนายที่3คุณนายที่4กลับแล้ว
คุณนายที่หนึ่ง
น้ำบ่ซ้ำ
ก็เลยเหลือสี่เดียวบัดนี้
ก็เหลืออยู่นี่4 นาง
มื้อนั้นหนูเห็นว่าสิเปิดรับหอยไม่ใช่เจยไหม
ว้าย
คุณนายที่ห้าบ่
ไม่ใช่เจยเบาอยู่พรขันบาวานของเขยเด้อ แล้วมาเอาเลยเจ้าเป็นเบิดแล้วสันดอก
แม่คือสอนคือเถอะ
เออขันบาวานของเขยเฮาเด้อสันว่าเอออาจจะบ่เบื่อแล้วบ่สันดอก กะบ่ล่ะ
<laughs> โอ้แต่แม่ป่ายังอ่านกินเนาะ
เอาเบิดเวลาแล้วมันดึกแล้วเนาะพี่น้องครับขอบคุณพี่น้อง
คุณน่ะ
ขอบคุณทุกช่องขอบคุณหลายๆนะครับ
ตัดบทไว้ไว้ตัว
เจอกันเนาะตอนนี้ไล่57นาทีแล้วพี่น้องสิฟังอยู่บ่พี่น้องเพื่อน500ท่านนี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ป้าพี่น้องพันหา
เราไลฟ์เดี๋ยวเราไปไลฟ์กันว่างๆเราคุยกัน
จังเว้าเรื่องนี้
จะได้คุยให้ฟังทุกอย่างเลยพี่น้องความเป็นไปเป็นมาอย่างไรแม่พร้รับทราบหมดแล้ว
นั่น โอ ย บ่ให้บ่ฟังนำเด้อ
ชีวิตลูกเป็นยังไงชีวิตแม่เป็นอย่างไรพวกเราคุยกันทั้งวันแล้ว
พ่อย่านให้
พ่อยันให้
น่ะ
เว้ากันอยู่ขอนแก่นพี่น้องเสียบ่คุยกันทั้งวันแล้วร้องไห้กัน
เอาเบาซะแม่เอา
เอาอีกแล้ว
เราก็ร้องไห้เดี๋ยวเรา
เบาซะแม่เอา
โอ้ย
คุยกันเดี๋ยวเรามาเล่าให้กันฟังใหม่
โอ้
เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องรอติดตามด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ชีวิตคำลาเป็นยังไงพี่น้องสิได้หูความจริงทุกอย่างเพราะว่าแม่รู้หมดแล้ว รู้ว่าเป็นประมาณไหนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาแชร์ความไอ้เขาเรียกว่าอันนั้นคำลาห้ามให้
ให้แล้ว
เข้ามาแชร์
ให้แล้ว
ให้แล้วลูกข่อย
ประสบการณ์ชีวิตกัน
เอาสิลงไหลเลยกันให้
โอเค
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
เดี๋ยว เราคุยกันนะพี่น้องซ้ำอีกก่อนเดี๋ยวลูก
เห็นคนให้แล้ว ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับ
เดี๋ยวหายอีก เดี๋ยวมันมีอะไรลึกลึกลึกกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยใช่ใช่ใช่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณความหักความแพง
MV ของน้อง
ขอบคุณ
MV ของน้องนี่คือ ตื่นๆนึงเด้ยังไม่ได้ลึกอะไรเลย MV น่ะ
มึงอยากลง
พี่น้อง เป็นตะลงไปเฮา อ้อมย่างอ้อมมาได้หลายเที่ยแล้วดิ
หนูพี่น้อง
โอเค
ยังไปเว้าเรื่อง MV เฉยไหมขนาดเว้าเรื่องลงไหม
มื้อหน้า จังมาพบพ่อกันไหมค่ะพ่อหนูบ่ไหวแล้วพ่อหนูอยากนอนค่ะพี่น้องหนูก็ หนูสิไปหาบ่องนอนแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ ลูกกะคักเด้ลูกกะคักเด้เออโอเคเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้
ขอบคุณนะคะพี่น้อง
จังใดเท่าไรสด ไลสดแม่พ่อนี่ทักบอกพี่น้องอีกที่หนึ่งนะคะ
พ่อพ่อแม่แม่บ้านหักเป็ดน้อย
ขอบคุณหลายๆ
ทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะทั่วโลกด้วยค่ะที่ให้การสนับสนุนหนูและก็ให้ความเมตตาให้โอกาสหนูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
นั่นล่ะครับ
บุญคุณนี่หนูสิขอยกไว้ท่วมหัวหนูก็สิบ่ลืมบุญคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องขอบใจ
คือกันพี่น้องเฮา ลูกเพชรลำเพิ่นเด้ออาศัยพี่อาศัยน้องเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกชีวิตทุกดวงใจตาดำๆมองๆแม่งๆให้พี่น้องดูแลซอยกัน
แม่นค่ะ อีหลี
ลงไปเลย
ดูแลซอยแม่พ่อเด้อ
โอ้ยมึงในแม่กู
พ่อ มื้อนี้พ่อขึ้นมาแปลกแท้
เอาพี่น้องครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อ
โอเค
พ่อสิฟ้าวไปเอาของขวัญวันเกิด
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณนะครับเพราะว่า มันสิเบิดเวลาก่อน มัน6 ทุ่มแล้ว
มันแปลกเด้มัน
ขอบคุณ
อะไรอะไร
พี่น้องลงจากไรนี้แล้วพี่น้องไปฟังเพลงต่อครับหอบฝันข้ามโขง
ใช่ใช่ค่ะ
บ่ป๋าจักเทือ
อะไรดูสิ
กลับขึ้นมาหอบฝันข้ามโขงบ่ป๋าจักเทือบ่ป๋าจักเทือแล้วกลับขึ้นไปหอบฝันข้ามโขงนะครับแล้วก็แชร์จากช่องทาง
ใครอยู่บ้านบ้าง ไหนครับเขาไปนอนกันแล้วอ่ะ
หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆ
นอนหมดแล้ว
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ช่องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยครับเฮงๆ
สบาย
ะ
ปังๆครับสบายดีครับ
ดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี
จะได้กดไหม
หนูกดได้แม่
หนูเห็นบ่เป็น
ยังไงตรงนั้นอะ
กากบาท
ตรงมุมอ่ะใช่ใช่
ไม่สน อันนั้นบอก
ใช่ใช่
บัดเว้าเป็นหนูเฮ็ดบ่เป็น
กดให้บอก เอาก็หนูเห็นบ่เป็น
โอ้
ไป
โอเค
คุยกันใหม่ค่อยคุยกันใหม่
ไม่ได้มา
พ่อบ้าขึ้นมาแปลกแค่มือนี่ค่ะ
เอามาแปลงเลย
ยัง
อ้าว
อ้าว
โอ้
เดี๋ยวสิลูก
อะไร อะไรยังไปสิไปนอนสิไปนอนก็มาแปลก
เย็น
ไปนอนจังได๋บ่ทันได้ไปสิคุยงานอีกไหม
แค่ หนูบ่นานแล้วหนูนาสิเมื่อกับอันที่งานกันแล้วเนาะ
เดี๋ยวโก้มาหาแม่ด้วย
โอเคค่ะ
กินอิ่มเอาไว้ถุงนึงผมว่า
บ้านไหน
ไปส่ง
ได้